ครับสวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์ และพี่น้องไทยพี่น้องลาวพี่น้องไทยใหญ่พี่น้อง กะเหรี่ยงหรือพี่น้อง รัฐกินนะครับ ทุกทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกันอีกนะครับ หรือรัฐกะเหรี่ยงนะครับทุกทุกท่าน วันนี้มาเจอกันอีก วันหนึ่งนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ผมมี ข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับเรามาดูกันนะครับจะเป็นยังไง ที่ เค ไอ เอ กับทหารพม่า หรือประชาชนในประเทศพม่านะครับที่เป็นสถานการณ์อยู่ทุกวันนี้นะครับ จะเป็นยังไงก็เราตามไปดูกันนะครับ วันนี้ที่รัฐขกิน หรือ เค ไอ เอ นั้นเป็นที่จังหวัดบ้านหม้อนะครับ ทางด้านตะวันออกของเมืองมโยติส ที่ตาตองโกพวกทหารกบฏมินออนไลน์ที่มาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนายนะครับ ไล่พากันขึ้นมาทางกองกำลัง เค ไอ เอ ไล่ปักหลัก ไว้รออยู่แล้วนะครับ จึงได้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่ในเวลาตีหนึ่งถึงตีห้า ถึงได้ล่าถอยกลับไปและทหารที่บาดเจ็บ หรือเสียชีวิตก็ อาจจะมี แต่ไล่เอาขึ้นรถและ ล่าถอยกลับ ไปตอนเช้าประมาณตีห้าจน เค ไอ เอ ไม่มีการบาดเจ็บใดๆนะครับ ทางทหารกบฏมินอ่องหล่ายหรือทหารพม่านั้น ก็ขึ้นมาทาง เค ไอ เอ ปักหลักไว้นะครับ ได้เป็นการสู้รบกันได้ยิงกันมีการประทะกันอยู่ประมาณระยะหนึ่งนะครับ ก็มีประมาณถึงสี่หรือห้าชั่วโมงนั่นเองนะครับก็มีการบาดเจ็บหรือการสูญเสียชีวิต อยู่บ้างนะครับเพราะว่า เขาไม่ให้เห็นศพหรือคนที่บาดเจ็บนะครับเขาก็รีบขนขึ้นรถหรือกลับหรือถอยไปก่อนนะครับทหารพม่าที่มา โจมตีกับฐาน เค ไอ เอ นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็มีการสู้รบกันอยู่หลายพื้นที่นะครับในรัฐฉานที่ติดพรมแดน จีนนะครับภาคเหนือนะครับเรื่องการสู้รบกันในวันนี้ก็เปลี่ยนอยู่หลายพื้นที่นะครับเรื่องการยิงกันนะครับ แล้วเรามาดูที่ พี ดี เอฟ กันบ้างนะครับทาง ประชาชนกับกบฏมินอองหลายหรือทหารพม่านะครับที่เกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้นะครับภาพนี้ไม่ใช่ในหนังนะครับไม่ใช่ ในละครนะครับแต่มันเป็นภาพ เหตุการณ์ในชีวิตจริงครับ เมื่อวานนี้มีรัฐกยาครับ พวกกบฏมินอองไลน์หรือทหารพม่านั้นใช้ปืนใหญ่ยิง ใส่เจ้า พี ดี เอฟ และมีเพื่อนๆที่รักช่วยแบกเพื่อน หนีเพื่อหาที่ซ่อนและรักษาตัวตาม ที่ ตามเกิดครับ ไม่มีหมอหรือยารักษาสำหรับพวกเขา ในสนามนี้ครับ สู้เพื่อเอาตัวรอด ด้วยการแบกเพื่อนหนีเอาชีวิตรอด จากปืนใหญ่ของ พวกกบฏมินออนไลน์ที่ท่านพม่านั้นอย่างมากมายเลยนะครับ ตอนนี้ที่รัฐกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู มีทหารพวกกบฏมินออนไลน์ วางชนที่พอจะแยกแยะ ออกก็ ยกทัพมาร่วมกับ เค เอ็น ยู แล้วไม่น้อยกว่าครับเฉพาะที่กองพลที่หนึ่ง ก็หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนาย ร่วมทั้งระดับนายทหารด้วยครับ และ ที่กองพลที่หก ก็เจ็ดสิบหกนายครับที่เข้ามอบตัวมาร่วมกับกะเหรี่ยงส่วนอีกภาพหนึ่งสองสุภาพสตรี นั่นก็ คืออาจารย์ทั้งสอง มานั่งรอรับนักเรียนมาโรงเรียนครับ ด้วยเหตุว่ากบฏมินออนไลน์บังคับหรืออาจารย์ท่านเต็มใจมาเปิดเองก็ไม่ทราบนะครับ เพราะที่ข่าวไม่ได้ บอกรายละเอียดครับ แต่ผมมองแล้วเหมือนอะไร มารออะไรสักอย่างหนึ่งแหละครับ ที่ รัฐจาน ก็เราไปดูกันอีกหน่อยนะครับที่ อาร์ ซี เอ เอ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ส่วนตัวผมนะครับ ได้ เห็นมาสิบกว่าปีแล้ว แต่เกิดมาพอรู้ความก็รู้แต่ว่า มีประเทศรัฐฉาน หรือรัฐฉาน นั่นเองนะครับ แต่ไม่เคยเห็นประเทศประเทศว้าหรือรัฐ ฉานว้านะครับไม่มีนะครับ อยู่ที่รัฐฉาน หรือฉานนั่นก็คือก็คือเป็นของ ไทยใหญ่ นั่นเองนะครับก็เลยร่วมกันกับจิ๊บจีชนเผ่านะครับ และยิ่งตอนนี้มีข่าวว่าบวกกับความจริงที่เห็นและเจอมาตอนนี้ ข้อที่หนึ่งกบฏมินออนไลน์มันจะโยกพื้นที่เขต จังหวัดเกียงตุง ท่าขี้เหล็กและ เมืองสัตว์ให้กับว้าปกครองแล้ว ข้อที่สองตอนนี้พวกกบฏมินออนไลน์ ได้ทำบัตรประจำตัว ประชาชนให้ชนเผ่าว้าแรง ที่อพยพมาจากทางตอนเหนือของรัฐฉาน จำนวน ห้าพันเก้าร้อย คนนั้นท่านเห็นว่าเหมาะสมและสมควรหรือไม่ครับ ในประวัติศาสตร์ที่ผมได้เรียนรู้ หรือเรียนมาผมยังไม่เคยเห็น และไม่เคยได้ยิน ว่า มีรัฐว้าหรือปยี นะครับมีแต่จิบจีชนเผ่าร่วมกันตั้งเป็นประเทศ เมียนมา หลังสงครามโลก หลังจากที่ญี่ปุ่น และอังกฤษ ออกไปจากฉาน และหลังจากนั้นนายพลองซานและพวกเราจิบจีเผ่าก็ได้ร่วมกันตั้งเป็นประเทศเมียนมาครับ หนึ่งในสิบจีมีใครเคยได้ยินว่าและ ว่ามีว่า ด้วยไหมครับว่าไม่มีครับว่าแดง ที่ ประเทศว่าไม่มีครับ ผมไม่เคยได้ยินครับ เมืองว่าประเทศว่าไม่มีนะครับตั้งแต่ผมเกิดมามีมาถึงขนาดนี้ผมไม่เคยได้ยิน แล้วปู่ย่าตายายไม่เคยเล่านะครับ ทำไมปู่ย่าตายายก็ไม่มีนะครับ เมืองว้ารัฐว้าไม่มีครับ อันนี้มันคือเป็นคนที่มา แต่งตั้ง กองกำลังขึ้นมาแล้วอยากไล่ประเทศหรือของคนอื่นเท่านั้นเองนะครับ เป็นคนอพยพมาจากไหนไม่รู้นะครับและหลังจากนั้นเราก็จะเรียกว่าเมียนมานะครับหรือพม่านะครับ จะมีก็แต่บางคนที่เขาเคยไม่รู้เท่านั้น ที่เรียกกันอยู่ว่าพม่านะครับ จริงๆแล้วพม่าคือชนเผ่าหนึ่งเหมือนกันกับฐาน ผมไม่ได้ขัดขวางแต่ตามข่าวที่เขาออกมาจากเชียงตุงครับ จริงๆประเทศว่าหรือรัฐว่า เมืองว่าผมไม่เคยได้ยินนะครับ เรามาดูกันในประวัติศาสตร์ ก็ไม่เคยได้ยินนะครับประเทศว่านะครับไม่เคยมีนะครับ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับไม่ได้เล่าไม่ได้บอกนะครับมีประเทศว่านะครับว่านั้นเป็นคนเผ่าอื่นหรือ มาจากไหนไม่รู้นะครับเป็นคนที่อพยพเข้ามาในศาล หรือในประเทศของ รัฐฉานนั่นเองนะครับเรามาดูในวันนี้ก็คือกบฏมินอ่องหล่ายหรือทหารพม่านั้นจะยกให้ว่าปกครอง สองจังหวัดนะครับ เจียงตุงกับท่าขี้เหล็กนะครับเรื่องนี้มีใครเห็นด้วยไหมครับถ้ามีก็ฝากพี่น้องชาติพันธุ์หรือพี่น้องทุกๆท่าน ให้ความคิดเห็นมาหรือความเม่นเข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ผมขอยุติตรงนี้ก่อนนะครับขอกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังผมอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอกลับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ